รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Maxx
แม็ก
Science นะครับรายการที่เราจะทำการทดลองกันแบบจริงจัง
ครับผม จริงๆเลย
เพราะว่าคือชีวิตเนี่ยมันมีปัญหาเยอะ
ปัญหาเยอะฮะ
ไปไหนก็มาไหนก็เจอปัญหาตลอด
ครับ
แล้วก็งงตลอด
งงฮะ
แล้วทั้งหมดที่เคยมาเนี่ยคือดีขึ้นไหม
งงหนักกว่าเดิม <laughs> ไม่จริงๆบอกงี้ว่าเวลามามันสนุกไงมันมันเล่นของเล่นแล้วแบบเฮ้ยพอเล่นปุ๊บมันรู้ไง
อ่า
ที่ยังบางอย่างอะถ้าเกิดจำตอนก่อนหน้านี้ได้ไหมที่ที่เรื่องของรถยนต์หรือเรื่องอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
เราก็แบบเอ้ยไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเออเราคิดถึงจุดอื่นแทนแล้วพอเรามารู้อ๋อหลักๆการเป็นแบบนี้เราก็มีจุดที่จะต้องไปปรับไปปรับจูนแบบจูนที่ใช้ได้เหมือนกันอ่า
อืม ไปจูนใหม่นะฮะแบบว่าจูนความเข้าใจใหม่นั่นเองนะครับทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราค้างคากันตรงเรื่องของรถยนต์เนี่ยขับเคลื่อนล้อหน้า
อ่า ยก ครับ ใช่ล้อหน้าล้อหลังอะไรอย่างงี้
ล้อหน้าล้อหลังแล้วก็บอกว่าที่รถยนต์รถเก๋งเนี่ยต้องขับเคลื่อนล้อหน้าเพราะว่าส่วนใหญ่เครื่องยนต์ต้องอยู่ด้าน
ด้านหน้า
แล้วคนขับก็อยู่ด้าน
ด้านหลัง
น้ำหน้า คนขับคนขับ
คนขับ
คนขับ
<laughs> แป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวผมตับสนรถเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้าคนขับก็ต้องอยู่ด้านหน้าดิ
เครื่องยนต์อยู่ด้านหน้า คนขับก็อยู่ด้านหน้าด้วยใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ก็อยู่ด้านหน้าคนขับก็ด้านหน้าแต่ทำไมเขาถึงขับเคลื่อนล้อหลัง
อ่า มีเผาเพราะข้างหลังอ่ะเขาบรรทุกของอ่ะ
บรรทุกของใช่ไหมนะคะอ่ะเราก็รู้เพียงแค่นี้ว่า
เออ อืม
ด้านไหนแรงเยอะก็กดเยอะแรงเสียดทานก็มากครับแต่วันนี้ครับอาจารย์น้ำครับเราจะมานะครับแบบว่าลึกซึ้งเลยมาทำความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานเลยว่า
จริงจังวะเนี่ย
ทำจริงจังมากวันนี้จริงจังมากเครียดมากวันเดี๋ยวก่อนวันนี้คูณเลขเป็นไหมถามก่อน
ลึกซึ้ง เป๊ะบอกเลยเรื่องนี้
อ่าแล้วก่อนลองก่อนสองหนึ่งสอง สองสอง
สี่
สามสี่
สิบสอง
อ๋อสตาร์ทนิดนึงนะครับเมื่อกี้นะครับเจ็ดแปด
เจ็ดแปดห้าสิบหก
เก้าสาม
สิบแปด
เก้าสามสิบแปดอาจารย์น้ำนะวันนี้น่าจะคูณเลขไม่ไหวนะครับใครที่ติดตามรับชมอยู่นะฮะมาคูณเลขไปพร้อมๆกันเลยครับและวันนี้เราทำความรู้จักคำว่าโม
เออ โม
โม โมโมโมเร็วๆ
โมโมทาโร่
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้ว
โมเมนต์
โมเมนต์นั่นเองนะครับโอเคนะฮะงั้นต้องนี่เลยอุปกรณ์เดี๋ยวขอทำแบบนี้หน่อย
อ่า โมเมนต์ เอามา
อุปกรณ์แบบเป็นเหมือนกับของวิเศษ นะ
ชิงออกมาจากกระเป๋าหน้าท้อง
ตึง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 แนวแนวแนวอ่า
เหมือนเป็นเด็กมีปมนะเราเนี่ย
<laughs> มีปมตอนเด็กๆนะมีปมนะฮะอ่าโอเคนะฮะอุปกรณ์นี้สีสันสดใสงดงามมากเหมาะกับวัยอย่างเราสองคนนะครับ
อ่า ใสๆ
จานน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะโอเคนี่ก็คือนะคานนะส่วนสีเหลืองนี่คือคาน
คาน ขึ้นบ่อยไหม
ไม่บ่อยนะฮะโอเคแล้วทีนี้คานเนี่ยก็วางอยู่บนนะฮะแท่นสีแดงนะฮะ
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่ยึดคานเอาไว้และคานของเราสามารถทำไมเอ่ย
ดุกดิกดุกดิก
ดุกดิกดุกดิกได้นะครับจุดนี้เนี่ยเราเรียกว่าจุดหมุนนั่นเอง
อ่าไม่ได้จุดตรงกลางนะเขาเรียกจุดหมุน
โอเคจุดตรงกลางเนี่ยเราทำหน้าที่เป็นจุดหมุนนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ทำหน้าที่รองรับนะครับรองรับน้ำหนักของคานนะฮะน้ำหนักของคานเนี่ยก็จะตกลงมาที่นะครับบริเวณจุดหมุนนะครับและคานของเราก็จะอยู่ในสมดุล
อืม เขาทำเป๊ะเหมือนกัน ครับอ๋อคือนิ่งๆเนียนๆเรียกว่าสมดุล
นะฮะ นิ่งๆเนียนๆนี่คือสมดุลเลย
ครับผม
อ่าทีนี้ครับอาจารย์น้ำครับมันจะมีการหมุนของคานอยู่สองแบบนะครับสำหรับนะครับแบบง่ายๆก็คือนะฮะการหมุนทางนี้อาจารย์น้ำครับปั๊บทางนี้นะฮะนี่หมุนทางนี้หนึ่ง สอง สามปั๊บหมุนทางนี้นะครับเนี่ยหมุนแบบนี้มาซึ่งถ้าเกิดมองจากด้านหน้านะฮะมองจากทางด้านหน้าคุณผู้ชมเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะตรงกับการหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาครับ
ถ้ามองจากด้านหน้าใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับ
ตามตาม
ตามเข็มนาฬิกาครับใช่ครับอ่ะงั้นถ้าเกิดหมุนทางนี้หนึ่งสองสามปั๊
ตามมะ อ่า
บนะครับมันก็จะตรงกับการหมุนตามหมุนทวนครับผม
ทวนทวน
ทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับนะฮะซึ่งโมเมนต์เนี่ยก็จะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับก็คือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาครับชวบและก็โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาครับชวบอ่ะนะครับอาจารย์น้ำครับทีนี้เนี่ย อุปกรณ์ที่เราจะมีเพิ่มเข้ามานะฮะก็คือชิ้นส่วนสีน้ำเงินฮะอาจารย์น้ำเขามีเขียนคำว่าสักอย่างหนึ่งครับผม
เป็นช็อกโกแลตฮะชิ้นละสิบกรัม
ลองกัดดูนะฮะ
แข็งไงนะ
ฟันแตกนะครับผมนะฮะเขาเขียนว่าสิบกรัมครับนะฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็จะมีมวลสิบกรัมนะฮะ
ครับผม มวลสิบกรัมเป๊ะๆเลยนะ
สิบกรัมเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัมเพราะถ้าเกิดเราอยากจะหาน้ำหนักนะครับก็คูณด้วยเลขสิบโดยประมาณนะครับ
กิโลกรัม ครับ
ก็จะมีค่าเป็นเลข ศูนย์จุดหนึ่ง นิวตัน
อ๋อ
อ่าโอเคเพราะชิ้นหนึ่งเนี่ยมีมวลสิบกรัมก็คือ
โอเค
ศูนย์จุดหนึ่ง นิวตันแล้วเดี๋ยวเราจะลองนะฮะนำมวลเนี่ยไปแขวน
นะ ครับ
แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ว่า
ครับ
อันนี้ต้องพึ่งพาอาจารย์น้ำเลยนะฮะถามอีกรอบหนึ่งคิดเลขเก่งไหม
สบายเรื่องนี้ผมบอกเลยผมกำเนิดมากับการคิดเลข
สบาย คือมันอยู่ในสายเลือด
นี่กรีดเนื้อออกมาเป็นเครื่องคิดเลข
<laughs> โอเคนะฮะ
ครับ
ผมน่ากลัวมาก
คิดเลขให้เร็วต้องใช้อะไร
นะฮะ ต้องใช้เครื่องคิดเลข
ถูกใช้แคล
<laughs> นะฮะ calculator yeah นะฮะอ่ะ
เหงาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองนะครับแขวนลงไปเอาแบบว่าแขวนแค่ชิ้นเดียวก่อน
นะ
แล้วลองดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะฮะกับ
ผมแขวนหรือคุณแขวน
คานของเราอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนรอบนึงแล้วกันนะนะฮะตรงนี้นะครับมวลสิบกรัมน้ำหนักคือเลข
อ่ามา
ศูนย์จุดหนึ่ง นิวตันนะครับแล้วก็นะทุกๆหนึ่งข้อครับนับจากตรงกลางหนึ่งข้อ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 เนี่ยเราจะนับเป็นหนึ่งหน่วยความยาว
ครับ โอเค
อ่าหนึ่งหน่วยความยาวครับแล้วก็ความง่ายในการคำนวณนะครับเราก็จะไม่ใช้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นิวตันมันคิดเลขยากอันนี้นับเป็นหนึ่งหน่วย
โอเค อ่าหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งชิ้นหนึ่งหน่วยว่าไปนะฮะ
หนึ่งหน่วย อ่ะตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอาวัตถุนะครับหนึ่งหน่วยแขวนที่นะครับตำแหน่งห่างจากจุดหมุนหนึ่งข้ออ่ะก็หนึ่งคูณหนึ่งใช่เอียงเลยแบบนี้คือเกิดการหมุนตามเข็มหรือทวนเข็มครับ
เอียงเอียงเลย อ่าเอียงเลย อย่างเงี้ยทวนป่ะทวนใช่ไหม
อ่าดูจากฝั่งคุณผู้ชม
อ่าทวนป่ะ
จากฝั่งคุณผู้ชม
ตามตาม
ตามเข็มนะจากฝั่งคุณผู้ชมเนี่ยคือตามเข็มนาฬิกา
สับสนเรื่องทิศ โอเค
อีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะเมื่อกี้เราเอามวลหนึ่งหน่วย
ครับ
นะฮะแขวนไปที่ระยะหนึ่งหน่วย
ชวบ
หนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยก็จะได้หนึ่งนะฮะมันจะส่งผลต่อการหมุนของคานแบบนี้
ครับ๊
ปึ บอ่าสังเกตนะครับว่าคานของเราเนี่ยจะเริ่มหมุนอย่างช้าๆหรือว่าหมุนแบบปู้เลยนะครับหนึ่ง
ปรับ
สอง สาม ready go เรียกว่าหมุนแบบ
ตาม
อ่าตามเข็มนาฬิกาแบบช้าๆหรือแบบปิ้ว
ช้า
แบบช้าๆครับทีนี้เราก็จะนะครับใช้มวลนะครับหนึ่งหน่วยเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้ขอแขวนไว้เลยฮะที่ระยะหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบครับ
ครับ
มวลกี่หน่วยนะครับ
หนึ่งหน่วย
ระยะกี่หน่วยนะครับ
สิบ
สิบครับโอเคครับงั้นคราวนี้นะครับเอาหนึ่งคูณสิบเป็นเลข
สิบครับ
สิบโอเคนะครับได้แล้วครับแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคานของเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาแต่จะหมุนเหมือนกับเมื่อกี้หรือไม่เหมือนห้า สี่ สาม สอง หนึ่งจัดไป
เฮ้ยเร็วขึ้นครับเร็วขึ้น
โอ้โหคือหมุนแบบหมุนแบบติ้วเลยนะฮะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวมาหนึ่งสอง
ปิ้วเลยนะอ่ะอีกรอบหนึ่งครับบางคนจำไม่ได้ครับเอ๊ะแล้วตรงที่หนึ่งคูณหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะห้า
เห็นไหมเร็วขึ้น
สี่ สาม สอง หนึ่งปล่อยเลย
ผมยังไม่ปล่อยอ่ะ
ปล่อย โอเคก็จะค่อยๆค่อยๆเริ่มหมุน
ค่อยๆเร็ว
อาจารย์น้ำครับรู้ไหมครับว่าการที่พวกเรานะฮะทำให้คานนี้หมุนเนี่ยคือเราสร้าง
ครับ
โมเมนต์
โมเมนต์
ให้กับคานนั่นเองครับเพราะฉะนั้นโมเมนต์เนี่ยจะมีผลทำให้สภาพการหมุนของคานเนี่ยเปลี่ยนไปหรือเหมือนเดิมครับ
ครับ เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจากตอนแรกที่ไม่
ไม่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 หมุนน่ะคืออยู่นิ่งๆใช่ไหมฮะ
อ่ามีโมเมนต์ปุ๊บเกิดอะไรเลย
หมุนเลยกระดุกกระดิกเลยอ่า
เกิดการหมุนเลยนะครับและโมเมนต์ที่แตกต่างกันนั้นนะครับก็ส่งผลต่อการหมุนที่แตกต่างกันด้วยอ่าใช่นะครับอ่ะในที่นี้เราจะขอใช้คำว่าหมุนเร็วหมุนช้าไปก่อนละกันเนอะนะครับเพื่อให้นะฮะเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโอเคทีนี้นะครับเราจะมาลองดูกันว่านะครับการหาโมเมนต์เนี่ยสรุปก็คืออาจารย์น้ำครับนี่คือหนึ่งหน่วย
หมุนเร็วหมุนช้า ครับ โอเค ครับ
นะฮะ
นี่คืออีกหนึ่งหน่วย
ระยะนี้ก็หนึ่งหน่วยใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งคูณหนึ่งเราจะได้โมเมนต์เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
หนึ่งโอเคต่อมาครับถ้าเกิดเราใช้หนึ่งหน่วยนะครับแขวนลงไปที่ระยะสองข้อตรงนี้ครับก็ต้องเป็นหนึ่งคูณ
สอง
หนึ่งคูณสองเลขนี้ยากมากครับ
เป๊ะๆเลยสองครับ
สองครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นโมเมนต์นะครับสองหน่วยนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะพบว่าโมเมนต์นั้นนะครับขึ้นอยู่กับสองอย่างก็คือมวลและก็ระยะนะครับเรามาทำการทดสอบให้อาจารย์น้ำนะครับค่อยๆนะฮะค่อยๆนะฮะเพิ่มมวลดีกว่าเอาหนึ่งหน่วยก่อนแขวนที่ระยะเท่าไหร่ดีครับอาจารย์น้ำเลือกเลยครับตามใจครับ
ครับ ครับ อ่า เอาฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหม
ฝั่งไหนก็ได้เลย
โอเคฝั่งนี้ฝั่งผมแล้วกัน
โอเค
อ่ะนี่แล้วกัน
หนึ่งแขวนที่สองนะครับต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มนะครับมวลเข้าไปอีกครับ
เออ ครับ เพิ่มไปอีก
อ่า โอ้ผมว่าหมุนเร็วขึ้นนะ
เร็วขึ้นขออีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
ครับ
เป็นสามเอาเรามาคูณเลขกันก่อนนะครับตอนนี้มวลกี่หน่วยนะครับ
สามหน่วยครับ
ระยะหนึ่ง สองก็เป็น
สองคูณสามได้
ยากละยากละ
หกฮะ
หกครับโอเคครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บนะฮะคือปล่อยปล่อยปุ๊บนี่ลงเลยปล่อยปุ๊บนี่ลงเลยปึ๊บแบบนี้
เร็วขึ้นนะเร็วขึ้นนะ อ่า เร็วขึ้นนะ อืม
ทีนี้ฮะอาจารย์น้ำครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่าโมเมนต์ตามหรือทวนนะครับ
อันนี้ถ้าฝั่งนี้ทวนใช่ไหมถ้าเกิดมองจากฝั่งนี้เข้ามา
โมเมนต์ทวนอ่ามองจากฝั่งคุณผู้ชมก็เป็นโมเมนต์ทวนทีนี้
ใช่เลย
ถ้าสมมติว่าเฮ้ยไม่ชอบเลยเอียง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 นี่ไม่ชอบ
ครับ
อยากจะให้มันกลับมาวางตัวในแนวระดับเหมือนเดิมเมื่อกี้เราสร้างโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา
อ่า ครับ
สามคูณสองได้เลข
หก
ได้เลขหกได้เลขหก สามคูณสองได้หกถ้าเราอยากให้คานของเราวางตัวในแนวสมดุลวางตัวในแนวระดับ
ครับ กลับมาเป็นอยู่ที่เดิมอ่ะ
ใช่เราก็ควรต้องสร้างโมเมนต์ตามใช่ไหมครับ
นิ่งๆ คือย้อนฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
สวนกันนั่นเองสร้างโมเมนต์ตามอีกเท่าไหร่ดีครับ
ต้องเท่ากันไหม
ต้องเท่ากันถูกต้องเลยก็คือเลขหกนั่นเอง
หกผมรู้เลยเนี่ยก็นี่เลย ง่ายๆก็มันเดินมาสองหน่วยใช่ไหม
ใช่
เราก็นี่ไงเอาสามอันเนี่ยเห็นไหมสามอันใช่ไหม
โอเคสามครับผม
ใส่เข้าไป โธ่ธรรมดาเห็นไหม
ปึ๊บ เฮ้ย นี่มัน <laughs> สายสายจะสายวะเนี่ย
คือบางบางคนเขาจะคิดว่าผมอ่ะเออแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมบอกเลย
อืมแต่นี่คือของจริงเลย
มันคือเนื้อในฮะ
นี่คือเนื้อในนะ
ถูกต้องฮะ
มาคูณเลขกันก่อนมาคูณเลขหน่อยอันนี้สามหน่วยนะฮะคูณกับเท่าไหร่
สอง สองระยะสองหกครับ
ก็ได้เลข หกครับต่อมาอันนี้สามครับผม
คูณสองเหมือนเดิม
ก็ได้ใครเหมือนกัน
หก
ได้หกแต่อันนึงเป็นหกตามเข็มนาฬิกา
อันหนึ่งเป็นหกทวนเข็มนาฬิกา
งั้นก็เป็นไงเจ้าไม่เจ้า
เจ้ากันไป
เจ้าปุ๊บสมดุลไหม
เจ้าได้เป็นคนเหนือนะ
เจ้าเจ้า
สมโดน สมโดนอ่า
สมดุลนะฮะสมดุลก็จะคานวางตัวอยู่ในแนวระดับนั่นเองแต่สมมุติเลยนะอาจารย์น้ำ
ใช่เลย
คือ เฮ้ยเนยก็ต้องใช้มวลสามหน่วยใช่ไหม
ใช่ดิมันจะ
มันไม่มีอ่ะมันมีแค่นี้มันมีแค่นี้ผมมีแค่นี้
ต้อง ถ้ามีแค่นี้เหรอ
ใช่
ทำให้ดู ไม่เห็นจะยากเลย
เฮ้ย <laughs> เอามือออกเอามือออกเอ้า
มันเอียมันไม่พอกันไง
อ่ะงั้นเรามาคำนวณครับอันนี้สามคูณสองเป็น
ครับ หก
หกครับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาอันนี้สองคูณสองเป็น
ยับ สี่ครับ
โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาโอเคแต่ว่าอย่างเงี้ยโมเมนต์ทวนชนะไง
ใช่เลย ครับผม
โมเมนต์ทวนเยอะกว่าคานของเราก็เลยหมุนทวนเข็มนาฬิกา
อืมอืม
แต่ว่าไม่ได้อะ
ครับผม
ถ้าเราไม่อยากจะใช้นิ้วช่วยล่ะเราอยากจะแบบว่าเราเอามือออกเลยอะเราไม่เอานิ้วช่วยเอามือออกเลยเนี่ยแต่เรามีชิ้นส่วนแค่สองชิ้นเนี่ย
ใช้ใช้ใช้ศอกเลย
ใช้ศอกห้ามใช้ศอก ใช้อะไรใช้คาง <laughs> ไม่ได้นะฮะอ่ะเฉลยอาจารย์น้ำเนี่ยอ่ะผมถามเลยนะอันนี้สามคูณสองเป็นเท่าไหร่นะ
อะไร อ่ะ หกครับ
สามคูณสองเป็นหก สองคูณอะไรเอ่ยได้หก
สองคูณสามครับ
สองคูณสามได้หกครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีมวลสองหน่วยแต่เราอยากได้โมเมนต์นะครับหกถูกต้องไหมฮะเราก็ควรจะต้องนะครับนำมวลสองหน่วยนี้มาแขวนที่ระยะ
ครับ อ่า
สามหน่วยนั่นเองจับตาด้วยดีครับจับตาด้วยดีครับแม้ว่าตอนนี้มวลจะน้อยกว่าครับมวลจะน้อยกว่าครับแต่เขาก็โอ้โห
ว้าวว้าว อื
สูสีกันครับผมตอนนี้
ม มันเอียง
<laughs> อาจารย์นับเอามือออกไป
โอเค
อ่านะฮะโอเคครับงั้นคราวนี้มาดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับว่าตอนนี้คานวางตัวอยู่ในแนวระดับเรียกว่าสมดุลไม่สมดุลครับผม
อ่าสมดุลแล้วนี้
สมดุลครับแปลว่าโมเมนต์ตามกับโมเมนต์ทวนต้องมีขนาดที่
ครับ เท่ากันนั่นเอง
เพื่อที่จะได้หักล้างกันและโมเมนต์รวมกลายเป็นเลขอะไร
หกครับ
<laughs> โมเมนต์รวม
อ๋อ ไม่รู้ขอโทษเป็นศูนย์อ๋อหักล้างกันเป็นศูนย์ไงอ่า
<laughs> เป็นเลข ถ้าตอบไม่ได้ดูคำใบ้นี่เลขอะไรเอ่ย
โอเค ศูนย์ครับศูนย์ศูนย์ศูนย์
เลขศูนย์นั่นเองนะครับอ่ะตามหกทวนหกหักล้างกันเหลือเลขศูนย์สมดุลไหมครับ
โอเค สมดุ
สมดุลถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่านะฮะการที่เราจะต้องให้คานเนี่ยสมดุลเนี่ยก็คือโมเมนต์ตามกับโมเมนต์ทวนต้องมีขนาดที่เท่ากัน
ล ครับ ครับ
นะครับและถึงแม้ว่ามวลจะแตกต่างกันน้ำหนักจะแตกต่างกันแต่เราสามารถใช้ระยะในการช่วยได้
อ๋อคือคืออย่างนี้งั้นผมถามเล่นๆนะถ้าเกิดผมมีอยู่แค่กิ่งอันเดียวแบบมีแค่ก้อนเดียวอะ
อ่า อือหือเป็นคำถามที่ดีมากครับอาจารย์น้ำครับเอาละครับงั้นตอนนี้เรามาคำนวณกันอีกหนึ่งรอบครับ
ฮะ ผมวางตรงนี้ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้เพราะว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมไม่ได้
อาจจะโมเมนต์น้อยกว่ากัน
เฮ้ยเริ่มละเริ่มละแต่ก็ยังไม่ได้
อ่า ลองดูนี้ แล้วยังไม่ชนะอันนี้
นี่มัน
นั่นไง
อืมคานก็กลับมาสมดุลแล้ว
อย่างนั้น ถามต่อถ้าเกิดขยับไปอีกเกิดอะไรขึ้น
อาจารย์น้ำลองเลยดีกว่า
<laughs> ขยับ
เฮ้ยนี่คุณกำลังจะบอกว่ามวลแค่หนึ่งหน่วยสามารถเอาชนะมวลสามหน่วยได้เลยเหรอ
คุณอย่าคิดว่าคนตัวเล็กจะไม่มีพิษสง
<laughs> สุดยอดเลย
คือคนตัวเล็กเนี่ยเวลาเขาแบบเร็วกว่า
ใช้ความเร็ว
ถูกต้อง
เกี่ยวอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นะฮะเพราะการที่สู้กันนะครับด้วยโมเมนต์นี้เนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของระยะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจารย์น้ำครับมาลองคูณเลขกันสักเล็กน้อยครับตรงนี้มวลสามหน่วยระยะ
ครับ โอเค สอง
สองหน่วยสามคูณสองได้เลข
หกครับ
ขอบคุณมากครับตอนนี้มวลกี่หน่วยครับ
หนึ่งหน่วยครับ
มานับกันก่อนครับ ready go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดครับหนึ่งคูณเจ็ดเป็น
เจ็ด เจ็ดครับ
เพราะฉะนั้นแม้ว่ามวลจะแค่หนึ่งหน่วยแต่ระยะที่มากขึ้นนั้นก็ทำให้สามารถเอาชนะไปได้นั่นเองครับอ่าโอเคและผมขอเน้นว่าสมดุลนะครับจะต้องทำให้โมเมนต์ตามกับโมเมนต์ทวนนั้นมีขนาดที่เท่ากันอาจารย์นะครับผมขออีกหนึ่งรอบครับทำให้คานสมดุลหน่อยครับผม
ครับ อ๋อ เท่ากัน คานสมดุลผมก็แค่กระเถิบมา นี่ฮะ
โอเคครับและนี่ก็คือคานสมดุลอีกหนึ่งรอบนั่นเองครับเรามาลองสังเกตนิดนึงนะครับว่าถ้าตรงกลางคือจุดหมุน
ครับ ใช่เลย
นะครับแรงที่อยู่ใกล้จุดหมุนหรือน้ำหนักที่อยู่ใกล้จุดหมุนหรือมวลที่อยู่ใกล้จุดหมุนควรต้องเป็นมวลที่มีขนาดมากหรือน้อยครับ
ครับ ครับ อืมมวลที่อยู่ใกล้จุดหมุนใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็มาก
อ่าแต่ถ้าเกิดนะครับเราจะแขวนมวลไกลๆจากจุดหมุนนะครับเราต้องการแขวนมวลไกลๆจากจุดหมุนเพื่อให้เกิดโมเมนต์หักล้างได้หมดต้องแขวนใกล้ๆหรือไกลๆครับ
เอ่อถ้าเกิดมวลน้อยๆใช่ไหมฮะ
อ่ะถ้ามวลน้อยๆเนี่ยอันเดียว
ก็ต้องแขวนไกลๆ
อ่ะต้องแขวนไกลๆเพราะฉะนั้นนะครับการสู้กันด้วยโมเมนต์เนี่ยอย่างที่อาจารย์น้ำบอกได้ตัวเล็กเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องแพ้เสมอไป
อ่า อ่า
ก็ใช้ระยะเข้ามาช่วยนั่นเอง
อ่า
นะครับแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็เรียกว่าเป็นการผ่อนแรงนั่นเองครับเราใช้นะครับมวลหนึ่งหน่วยนะครับสู้กับมวลสามหน่วยได้โดยใช้ระยะเป็นตัวช่วย
อืม เสียดอกมั้ย
ฮะไม่
ผ่อนแรง
<laughs> ผ่อนแรงก็นิดหน่อยไม่เท่าไหร่นะฮะสิบเดือน
ผมไม่มีทางดี
สิบเดือนนะฮะอ่ะโอเคทีนี้เราก็เข้าใจเรื่องของโมเมนต์กันแล้วนะครับงั้นเรามาดูการทดลองกันต่อเลยนะครับ
อืม
ปิ๊งอ่าเหมือนเสกได้นะครับ
ของเล่นมาอีกแล้ว
ของเล่นมาแล้วฮะอันนี้ก็คือเวลาอยากจะมีกล้ามหน้าอกไง อ่าก็ดึงเอาใช่แต่ถ้าอันนี้ดึงคือหักแน่นอน
ยึง อัน ใช้แขวนพวงมาลัยได้ด้วย
พวงมาลัยได้แล้วก็แขวนเสื้อผ้าได้
ขาย มือสอง
มือสองนะฮะ
นะต้องบอกงี้
โอเคแต่ว่าเราจะมาทำการทดลองนะครับโดยที่เราจะแขวนไม้แขวนนี้เข้าไปกับคานนี้นั่นเองนะครับและเดี๋ยวเราจะทดลองว่าการที่เราเอาน้ำหนักมาถ่วงตำแหน่งต่างๆครับอาจารย์น้ำ
ครับผม
อาจารย์น้ำว่าแขวนน้ำหนักตรงกลางแขวนน้ำหนักทางซ้ายแขวนน้ำหนักทางขวาเนี่ยมันให้ผลเหมือนกันไหมฮะ
มันต้องมีผลเอียงไปเอียงมาแน่นอนแหละผมว่านะ
เกิดการเอียงอย่างแน่นอนนะครับมันต้องเอียงสักข้างนึงนะฮะแต่ว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าข้างไหนเนี่ยรับแรงมากกว่าจริงไหม
แน่นอน ครับ ครับผม
เพราะถ้าเกิดเราใช้เชือกอ่ะเราก็ไม่รู้ไงว่าใครตึงกว่านะครับ
ฝังใจตอนเด็ก
เออตอนนี้คือเคยเคยโดน
โดนตี
คือแม่ เวลาไม่กินข้าว
ไม่กินข้าว
ไม่อาบน้ำ
ผมชอบอมข้าว
ชอบอมข้าว
นั่งอมดูการ์ตูนนะ
อมยันจนบูดเลยนะฮะอืมอ่ะมานี่เลยฮะเราจะใช้สปริงนะครับนะฮะมาแขวนทั้งสองตำแหน่งทีนี้เรามาคุยเรื่องสปริงนิดนึงก่อนว่านะสปริงเนี่ยนะครับโดยสภาพตอนเริ่มต้นของมันเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแนวสมดุลครับนี่คือแนวสมดุลของสปริงมันคือสปริงที่ไม่ถูกดึง
อืม ครับ ครับ
และก็ไม่ถูกกดอาจารย์น้ำลองดึงอีกรอบนึงครับ พอดึงปุ๊บเป็นไงสปริงก็ทำไม
มันยืดออกครับ
ยืดออกมา และยิ่งดึงมากๆดึงแรงๆถึงกับมือสั่นไม่เนียนเอาให้เนียน โอเคนะครับยิ่งเอาอีก โอ้โหแปลว่ายิ่งยิ่งออกแรงเยอะสปริงก็ยิ่งยืดมากขึ้นโอเคครับปล่อยได้แล้วครับ
หอย
ปล่อยได้ปล่อยได้แล้วโอเคดังนั้นนะฮะหมายความว่าฝั่งไหนก็ตามที่สปริงยืดออกมามากกว่าฝั่งนั้นแหละครับคือฝั่งที่
ครับ มีแรงเยอะ
อ่ารับแรงเยอะนั่นเองนะครับเอาละครับไม้แขวนอันนี้ทำไมนะ
วัดกันด้วยสปริง
อันนี้ใช้อันที่มีคราบเลือดติดนี่คือที่แม่ตี
ใช่ครับซิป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 ตรงขาเลยเนี่ย
สิบสิบโอ้โหน่าสงสารนะฮะ อ่ะมาโอเคประมาณนี้เริ่มต้น
คุณนี่วินเทจเนี่ยเอาแบบนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้เลยอุปกรณ์การทดลองนะครับไม่ต้องหายากครับก็เข้าใจได้
ครับ
เราจะนะครับเริ่มต้นโดยการแขวนนะครับวัตถุนะครับก็ใช้ลูกตุ้มแต่ลูกตุ้มอันเดียวอาจารย์น้ำมันไม่ค่อยสะใจเดี๋ยวคราวนี้เราจะเอาลูกตุ้มมาห้อยๆกันอาจารย์น้ำอยากได้กี่ลูก แหนมตุ้มจิ๋วเนี่ย
เอาไปเอาสามลูกก่อน
อ่ะสามลูกนะสามลูกนะ เราใช้สักสามลูก
มันต่อกันได้ด้วยเหรอ
ต่อกันได้ครับนี่
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาธรรมดาที่ไหนนะฮะอ่ะสามลูกนะครับแล้วก็เราก็จะแขวนเข้าไปกับสปริงเห็นไหมฮะ
อืม ครับ อ่า
แต่ว่าตอนนี้มีน้ำหนักนะครับมาดึงสปริงให้ยืดออกและเมื่อเราเอาชิ้นนี้ไปแขวนที่ตรงกลางหรือข้างใดข้างหนึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะต้องมีบางอย่างที่แตกต่างจากเดิมแน่ๆอาจารย์นะครับผมว่าเราลองตรงกลางก่อนนะฮะเดี๋ยวอาจารย์น้ำลองสังเกตว่าสปริงทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ครับ อ่ะ ผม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 แขวนให้ไหม
อย่าแรงนะฮะ
ตรงกลางใช่ไหม
ค่อยๆเลยฮะตรงนี้ตรงนี้อาจารย์น้ำ แขวนเข้าไป
อ่า
เฮ้ย สปริงเนี่ยยืดออกทั้งสองฝั่งและอาจารย์น้ำครับไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อว่าสปริงทั้งสองฝั่งนี้ยืดออกมาเป็นความยาวทำไมกันเลยครับผม
ประมาณเท่าๆกันฮะ
เท่าๆกันเลยนั่นหมายความว่าเมื่อเราแขวนน้ำหนักลงไปที่ตำแหน่งกึ่งกลางของจุดรองรับแรงทั้งสอง
ครับ
น้ำหนักนี้นะครับจะไปส่งผลต่อจุดรองรับแรงทั้งสองเป็นยังไงครับอาจารย์น้ำครับ
ยืดยืดเท่าๆกันไง
อ่ายืดเท่าๆกันนะครับยืดเท่าๆกันครับแต่เราจะไม่หยุดแค่นี้ครับอาจารย์น้ำต้องการ
ยังไม่หยุด
แหนมตุ้มจิ๋วกี่อันครับผม
เอาไปเพิ่มอีกเป็นห้าอัน
ห้าอันนะครับเอาละฮะ
รวมกันเป็นเนี่ย
ห้าอัน
เนี่ยบวกอีกสามใช่ไหมฮะอ้าว
ห้าอันเอามาและนี่ก็คืออันที่ห้านะฮะแขวนปั๊บสปริงมา
นี่การร้อยมาลัยนี่ถือว่า professional เนี่ย
บอกเลยว่าเป็นโปรนะฮะเป็นโปรครับอาจารย์น้ำเดี๋ยวจะให้แขวนด้านขวาหรือด้านซ้ายอาจารย์น้ำเลือกก่อน
ตั้งแต่เด็ก เอาด้านนี้ดีกว่าใกล้ผม
อ่ะด้านขวาครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอาจารย์น้ำเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราต้องคาดเดาตั้งสมมติฐานการทดลองกันครับว่าเมื่อเราแขวนนะครับตุ้มเข้าไปอีกห้าตุ้มทางด้านนะครับอาจารย์น้ำเนี่ยเดี๋ยวสปริงทั้งสองฝั่งเนี่ยจะยืดออกมาเป็นระยะเท่ากันเหมือนกับเมื่อกี้ไหม
ทางนี้ต้องยืดมากกว่าความรู้สึกความรู้สึก
เพราะว่า feeling มาเลย
มาเลย
feeling มาเลยพูดไม่ได้อธิบายไม่ได้มันเป็นเซนส์
มันเป็นแอปแตก
มาฮะงั้นจัดเลยครับจริงไม่จริงครับแขวนเลยครับ
แขวนแล้วนะ จะแขวนจริงๆแล้วนะ
แขวนเลยครับ
เอาแล้วนะ
รอดูอยู่ครับและและ นะฮะชัดเจนครับผมนะฮะในความเป็นจริงตอนนี้เนี่ยเราพบว่าเมื่อแขวนน้ำหนักลงไปนะครับทางด้านอาจารย์น้ำนะฮะสปริงนะครับที่ยืดออกเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วมันยืดออกกี่ฝั่งเลยครับ
นี่ไงเห็นไหม อ่า สองฝั่งฮะ
สองฝั่งเลยครับแต่ว่าส่วนที่ยืดออกคราวนี้มันเท่ากันไหมครับ
ฝั่งนี้เยอะสุด
อ่าฝั่งนี้เยอะกว่านั่นหมายความว่าเมื่อน้ำหนักนะครับถูกแขวนนะครับใกล้กับจุดรองรับทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อ่าจุดรองรับทางด้านซ้ายมือก็จะต้องรับภาระที่เยอะกว่านั่นเองครับ
ครับ
แต่ว่านะครับมันอธิบายได้ยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับเราก็ต้องมาดูกับอีกการทดลองหนึ่งครับอาจารย์น้ำครับ
อ่ะอันนี้คือก็คือเป็นการบอกว่าน้ำหนักใครมากกว่าฝั่งไหนก็จะยืดออกมากกว่านั้น
อ่าน้ำหนัก ใกล้ฝั่งไหนฝั่งนั้นก็ต้องรับภาระที่เยอะกว่าแต่ว่ามันก็ยังไม่ใกล้เคียงกับรถยนต์ของเราใช่ไหมครับ
โอเค นะ อ่า
งั้นมาดูกับการทดลองต่อมากันเลยครับพิง โอ้โหเสกได้เสกได้คานหายไปแล้วนะคานหายไปแล้วนะครับตอนนี้
ลงคานมาแล้ว
ลงไปแล้วนะลงมาก็เจออีกคานหนึ่งอ่าโอเคแต่ว่าคราวนี้ครับ
อ่า นี่เราอยู่ที่เมืองคานใช่ไหม
ใช่ครับผมกำลังประกวดหนังนะครับอาจารย์น้ำครับตอนนี้เราเปลี่ยนจากสปริงที่ทำหน้าที่รับภาระของน้ำหนัก
ฮะ ครับ
เปลี่ยนเป็นนะฮะจุดรองรับสองจุดซึ่งเราเลือกใช้ฟองน้ำ
ครับ
เพราะฟองน้ำเนี่ยเวลาโดนกดโดนบี้โดนขยี้เนี่ยนะครับ
ฟองจะออกมาจากเหมือนเราถูแบบฟองเยอะเลย
ฟองน้ำ ไม่มีไม่มีสบู่ไม่มีสบู่
อ๋อเหรอ
พอเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวฟองน้ำก็จะต้องยุบลงไปอ่ะผมถามเลยถ้าผมกดฝั่งนี้แรงกว่าฝั่งนี้ต้องยุบมากกว่าหรือน้อยกว่า
ยุบตัว ยุบมากกว่าสิ
ถ้าเกิดผมกดฝั่งนี้แรงกว่าฝั่งนี้ก็ต้องทำไม
ยุบลงไปเยอะ
ยุบมากกว่านะครับโอเคแต่ว่าเราจะเริ่มต้นโดยการให้นะฮะน้ำหนักของคานนี้นะครับน้ำหนักของคานนี้ตกลงณตำแหน่งกึ่งกลางของคาน
ครับ
นะครับดังนั้นตอนนี้ฟองน้ำของเราเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่มีน้ำหนัก ลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำไมครับผมเป็นระยะที่
พอดีพอดีพอดี
ที่เท่ากันพอดีอ่าดังนั้นนะครับก็จะมีแรงนะครับที่นะฮะฟองน้ำทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องรับเนี่ยเท่าๆกัน
ครับ โอเคมา
ฟองน้ำก็เลยอ่ะยุบนิดนึงยุบนิดนึงเอาละครับเราจะเอาน้ำหนักนะครับก็คือน้ำหนักของมวลสองกิโลกรัมเนี่ยอาจารย์น้ำผมขอแบบวางแบบตรงกลางเป๊ะๆเลยนะวางตรงกลางวัดเลย
วัดเลย ด้วยตาที่เป็นเลเซอร์บอกเลย
ปึ๊บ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 
นะฮะวางลงไปปั้ง
กลางไม่กลางกลางไม่กลาง โอเคไปเลยครับ
กลางสิครับ
เรียบร้อยครับเราก็จะพบว่าฟองน้ำเนี่ยยุบกี่ฝั่งอาจารย์น้ำสองฝั่งเนี่ยยุบพอๆกันไหม
นี่เป็นไง ยุบสองฝั่ง เท่ากันเลย
พอๆกันน้ำหนักเนี่ยนะครับมันกระจายไง
ครับ
เราลงน้ำหนักตรงกลางปุ๊บซ้ายขวาแบ่งไปเลยเท่าๆกัน
ครับ
แต่ว่าจากการทดลองมาก่อนหน้านี้ครับอาจารย์น้ำจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราขยับมวลสองกิโลกรัมเอาไปทางฝั่งอาจารย์น้ำแล้วกัน
นะ โอเค
ไปเลยครับ นะเมื่อเราขยับมวลสองกิโลกรัมนะครับไปทางฝั่งอาจารย์น้ำอันนี้เห็นได้ชัดเจนมากเลยครับว่า
เอียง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 
เอียงเลยนะฮะฟองน้ำฝั่งนี้ยุบมากกว่า
ใช่ครับเอียง
และฟองน้ำฝั่งนี้ก็ยุบแต่น้อยกว่า
ใช่ครับ
แบบนี้ว่าจุดรองรับนะครับด้านซ้ายกับจุดรองรับด้านขวาจุดไหนรับน้ำหนักมากกว่าครับอาจารย์น้ำฝั่งนี้รับเยอะกว่าถูกต้องเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยย้อนกลับมาตั้งแต่ในตอนที่แล้วของพวกเรานะครับว่า
ใช่ครับ ฝั่งนี้รับเยอะกว่าครับ ครับ
รถยนต์เนี่ยควรจะออกแบบให้ขับเคลื่อนล้อไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าภาระเนี่ยมันไปตกที่ล้อหน้ามากกว่า
อ
หรือล้อหลังมากกว่า
ืม
อาจารย์น้ำครับสมมติว่าตอนนี้นี่คือรถยนต์ของเรา
โอเค
อันนี้คือฝั่ง ด้านหน้า
ครับ
อันนี้คือฝั่งด้านหลัง
ครับ
นะครับตอนนี้ด้านหน้าตรงนี้ด้านหลังคิดว่าเราควรจะขับเคลื่อนล้อไหนดีครับ
ครับ ล้อหลัง
ใช่นะฮะเห็นกันชัดๆเลยครับว่าตอนนี้ฟองน้ำเนี่ยบี้พื้นเยอะไหม
บี้เลย
บี้ไหม
บี้เลย
แนบเลยไหม
ยัง
<laughs> เอาให้แนบอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาให้แนบ
อีกนิดนึงเอานี้แนบ เติมตุ้มจิ๋วไป
ตุ้มจิ๋วเข้าไป เน้นลงไปตุ้มจิ๋ว
อัดกันหนัก
เอาให้แนบนะฮะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปแบบเน้นๆเลย
ๆผมขึ้นยืนได้ไหม
ยืนนี่คือพัง <laughs> โอเคนะฮะปั๊บนะฮะยิ่งเราเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับมากเท่าไหร่ก็ตามนะฮะ
โอ้ย เอากล่องไปด้วยไหม
นะฮะโอ้โหตอนนี้เราเห็นเลยฮะว่าฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ
แทดแทดแล้วเนี่ย
บี้เลยนะฮะตอนนี้แนบเลย
บี้เลย ครับ
งั้นแปลว่ายิ่งสามารถสร้างแรงเสียดทานได้มากและการออกตัวนั้นก็จะออกตัวได้
ได้เยอะโอเค เร็ว
ได้ดีอ่าออกตัวด้วยความเร่งที่
ดีดีขึ้นแบบ กระชาก
สูงมากขึ้น
กระชากได้แรงขึ้น
กระชากออกไปแต่ถ้าเป็นแบบนี้ฮะด้านหน้า
อืม ครับ ครับ
ด้านหลัง แล้วเกิดออกแบบผิดครับด้านหน้า ด้านหลังเป็นแบบนี้แต่ว่าดันออกแบบให้ขับเคลื่อนล้อหน้า
ครับ
ขับเคลื่อนได้ไหมอาจารย์น้ำ
จะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะแบบไปล้อฟรี
อ่า อาถ้ากระทืบคันเร่งเหยียบคันเร่งแรงไปนิดนึงแล้วก็ล้อฟรีเลย
อย่างเงี้ย่ นะ ครับ
โคลนกระจุยหินกระเด็นแต่รถยนต์ไม่ไป
รถ รถคันหลังนี่อันตรายมากเลยเนี่ย
รถคันหลังนี่เป็นไงฮะสะเก็ดหินมาเต็ม
เรียกว่าสงครามดีกว่า
โอ้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนครับเราก็สามารถนะครับรับรู้ได้ว่าตำแหน่งไหนนะครับที่นะฮะต้องออกแรงและรับภาระเยอะมากกว่าแต่เรามาสรุปกันในรูปแบบของโมเมนต์สักเล็กน้อยครับอาจารย์น้ำครับ
นิดนึงนะ
ถ้าเรามองว่าจุดนี้คือจุดที่เราอยากจะรู้แรงว่าแรงมากหรือแรงน้อย
ครับ ครับ
จุดนี้จะถูกเลือกเป็นจุดหมุน
ครับ
และตอนนี้เราออกแรงใกล้จุดหมุนหรือออกแรงไกลจุดหมุนครับ
อันนี้จุดหมุนใช่ไหมใกล้ใกล้
ใช่ นี่เราออกแรงนี่จุดนี้
อ๋อถ้าเกิดออยตรงนู้นไกลครับ
ไกลจุดหมุนใช่ไหมฮะแต่ว่าภาระเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดหมุนเพราะแรงที่เราออกเนี่ยจะมีค่าน้อย
ครับ อ่า ครับ
ตรงกันข้ามถ้าเราอยากจะรู้ว่านะฮะภาระของฝั่งนี้เยอะหรือน้อยอาจารย์น้ำครับช่วยกันดูครับ
ฮะ ฮะ
ตำแหน่งนี้ตอนนี้เนี่ยนะฮะ
อยู่ไกลเลย
เราพบว่าโอ้โหนะฮะน้ำหนักที่เราใส่ไปเนี่ยมันอยู่ไกลจากจุดหมุน
ครับ
มันเกิดโมเมนต์เยอะ
เยอะมาก
เราก็ยิ่งต้องออกแรงเยอะนั่นเองนะฮะโอเค
เยอะ ผมลองยก แทบไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
อาจารย์น้ำใช่ฮะแต่
แต่ถ้าเกิดฝั่งเนี้ย
เป็นไง
เบา
เบาสบายครับฝั่งนี้เนี่ยเบาสบาย
เบาเบาฝั่งนี้นี่แบบ หนักนะหนักหนักหนักอันนี้เอาจริงฝั่งนี้นี่หนักเลยเนี่ย
หนักจริงๆนะฮะ งั้นผมลองถามอาจารย์น้ำตรงๆว่าถ้าผมไม่วางมวลไว้ตรงกลาง
อ่า อ่า
ไม่วางไว้เฉียดๆ
อ่า
แต่ผมเอามวลก้อนนี้ทั้งหมดเลยนะครับวางลงไปที่ตำแหน่งซ้ายมือสุดเนี่ยอาจารย์น้ำว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นอย่างไรขยับไปเลย
ลองลองดูได้ไหมฮะ
ลองเลยครับ
วางตรงนี้เลยนะ
โอ้โหบี้เลยฮะแทบจะเรียกได้ว่าน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นจุดรองรับอย่างเดียวเลยผมแทบจะเอาฟองน้ำด้านขวามือออกได้เลยและตอนนี้บอกตามตรงว่าผมแทบจะออกแรงแค่เอาปลายเล็บก็ยกได้แล้วผมไม่ได้สู้กับน้ำหนักอันนี้เลยเพราะน้ำหนักส่วนนี้ทั้งหมดกดลงไปที่จุดรองรับ
บี้เลย อืมฮึ
อืมนะฮะ เนี่ยแค่เอาแค่นิ้วก้อยเนี่ยวางไว้เบาๆครับผมแค่นี้เองนะฮะ
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดพูดถึงรถกระบะแล้วก็คนจ้างท้ายกระบะหนักๆเยอะๆแล้วมันไปขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมีสิทธิ์ล้อยกล้อเลย
เราจะเห็นเลยว่าเวลาที่บรรทุกหนักๆเนี่ยล้อหน้าจะลอย
อ๋อ
ออกตัวนี้คือโคลนกระจุย
อ๋อ
หินเนี่ยกระจาย
อืมเขาถึงเอาเครื่องไว้ข้างหน้าเพื่อไปถ่วงลงมาหน่อยนึง
อ่า ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นนะในตอนนี้ของพวกเรานะครับไล่เรียงมาครับอาจารย์น้ำตั้งแต่คลิปตอนแรกๆเลยนะฮะเรามาสรุปกันในคลิปนี้เลยนะฮะว่าเริ่มต้นจากแรงเสียดทานเนี่ยนะครับมีปัจจัยอยู่กี่อย่างครับผม
ครับ สองอย่าง
นั่นก็คือ
อ่าน้ำหนักกับ
แล้วก็
พื้นครับ
พื้นผิวต่อมาเรารู้จักกับแรงเสียดทานสองประเภทครับผม
จนกับสถิตครับ
โอเคนะครับและต่อมาเราก็ทราบว่าแรงเสียดทานนั้นถูกใช้ในการเคลื่อนที่ของ
ใช่ไหม
รถยนต์
รถยนต์
มอเตอร์ไซค์นักวิ่งนะครับและตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดได้เลือกขับเคลื่อนล้อหน้าเลือกขับเคลื่อนล้อหลังนั้นเลือกจากอะไรนะครับวันนี้เราเข้าใจเรื่องของโมเมนต์อีกด้วยนะฮะทวนสูตรนิดนึงครับอาจารย์น้ำครับโมเมนต์คือใช้
ทุกอย่างอ่า อ่า เอาแรงนะคูณกับระยะฮะ
แรงครับผมคูณกับระยะนะครับงั้นผมถามหน่อยฮะว่ามวลน้อยๆน้ำหนักน้อยๆสู้กับน้ำหนักมากๆได้ไหม
อ่าใช่ มวลน้อยๆสู้ได้ขึ้นกับระยะ
สู้ได้ ขึ้นอยู่กับระยะด้วยนั่นเองนะฮะและสภาพสมดุลนะครับขนาดของโมเมนต์ตามและขนาดของโมเมนต์ทวนต้องมีขนาด
เออ เท่ากันไอ้ภาษาผมอะสองฝั่งอะมันเท่ากันแล้วนะเอ
เท่ากัน balance balance สมดุลนั่นเองนะฮะนั่นแหละครับและก็คิดว่าเรื่องราวจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่าน
อ การดึงสองฝั่งอะเท่ากัน ก็คือพูดง่ายคือจะแต่งรถเนี่ย จะดูว่าน้ำหนักมันไปลงฝั่งไหนเยอะแล้วก็ตรงนั้นเป็นจุดขับเคลื่อนไปเลยไม่งั้นจะแรงมากเลยอ่า
ใช่ใช่ นั่นแหละนะครับอัดเข้าไปเลยนะฮะและนี่คือรายการ Maxx Mad Science นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์น้ำมากๆที่
โอ้โห ครับขอบคุณครับ
ที่วันๆก็หาแต่เรื่องสงสัย
ขอบคุณจันแม็กเหมือนกันครับโอ้โหนี่แบบ
ยังมีเรื่องสงสัยอีกไหมฮะเนี่ย
มีเยอะเลยฮะ
เยอะเลย
มันจะมาเป็นระยะระยะ
มาเป็นระยะระยะ
ตีสอง
ตีสองนอนเถอะตีสองนอนบ้าง
ใช่ ผมมันจะมาตอนตีสองบอกเลยคือกลางค่ำกลางคืนไม่นอนไงเราต้องมีประเด็นมากลางวันเราเก็บประเด็นมา
อ๋อ กลางคืนนอนไม่หลับ
หัวค่ำเรานั่งวิเคราะห์ก่อนกลางคืนเราแบบหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมา
อืม
เริ่มตกใจ
ตกใจ
ต้องยกหู
ต้องยกหู
ยกหูเพื่อระบาย
แล้วก็มารายการนี้
มารายการแล้วก็
มาพบกับคุณผู้ชม
มาพบคุณผู้ชมแล้วก็พบกับจันแม็กของเรานี้แล้วก็งงกันต่อนะฮะแต่ไม่แต่ทุกครั้งที่มานี่เคลียร์
อ่าฮะ นะฮะงั้น เคลียร์นะ
เคลียร์
งั้นเรามาบอกลาคุณผู้ชมกันนะครับในตอนนี้ของพวกเรานะขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับรายการ
ครับ
Maxx Mad Science นะครับรายการที่ทดลองจริงได้ความรู้จริงแก้ปัญหาจริงนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ